จะดูแลเธอจนกว่า วันที่ฟ้าของเธอสดใส ตราบที่เมฆฝนยังไม่พ้นไป ขอเป็นคนข้างข้างเธอ
ทายถูกนะครับเพลงนี้ ช่วยกันร้องด้วยนะครับ
ในใจ มีแต่เธอ มีแต่เธอในหัวใจ ฉันมีแต่เธอ เธอคนเดียว เธอคนเดียวเสมอไป ฉันรักเธอจนหมดหัวใจ ไม่มีที่ลงตรงไหนที่โลกหัวใจของฉันมีแค่เธอ มีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอ มีแต่เธอในหัวใจ ฉันมีแต่เธอ เธอคนเดียว เธอคนเดียวเสมอไป
ไปนู่นเลย
ฉันรักเธอจนหมดหัวใจ ไม่มีที่ลงตรงไหนที่โลกหัวใจของฉันมีแค่เธอ ฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจ ในหัว ใจ
ยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ทายถูกนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณทุกๆคนเลยที่ ที่ยังอยู่ตรงนี้ ขอบคุณที่ คอยติดตามผลงานของผม ขอบคุณที่คอยสนับสนุนกัน ขอบคุณที่เอาตัวเองมาอยู่ในวันนี้ที่นี้ พยายามพูดอยู่แต่พูดไม่ได้ ไม่เป็นไรลบแล้วแต่งใหม่ได้
ได้เลย ร้องเลย
อยากขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณแบบ จากใจเลย ขอบคุณที่คอยเป็น power power bank ให้กัน ขอบคุณที่คอยเป็นลมใต้ปีก ขอบคุณที่อยู่มานะกันตั้งแต่ day one ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาใหม่ ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้และสุดท้าย ขอบคุณ ที่ทำให้ผมมีบ้านของตัวเองนะครับ ขอบคุณครับ
พี่ฟิล์ม bye bye คิดถึงนะ
หัวใจมีเธอ